ทางขึ้นมอสะไก ภูพานคำ หนองบัวลำภูครับ ตัวเมืองอยู่ลุ่มหุบเขานะครับ ขึ้นภูพานก็จะข้ามไปเขตจังหวัดอุดรธานี ช่วงนี้ธรรมชาติกำลังสวยงามครับ ต้นไม้เขียวขจีครับ หนองบัวลำภู เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวนะครับ หนองบัวลำภูอยู่ในเขตที่เรียกว่าอีสานตอนบนครับ อีสานตอนบนก็จะมีนับจากฝั่งตะวันออกมาฝั่งตะวันตกก็จะมีบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานีอยู่ตรงกลาง ฝั่งทางซีกตะวันตกก็จะเป็นหนองบัวลำภู แล้วก็สุดท้ายคือจังหวัดเลยครับ นี่ก็จะขึ้นที่เมื่อก่อนคนหนองบัวจะเรียกมอสะไกครับ มันเป็นเนินสูงทางขึ้นเขา เป็นถนนที่ตัดภูเขาข้ามไปเขตจังหวัดอุดรธานีครับ ที่เห็นข้างหน้าก็คือโค้งศาลปู่หลูครับ ถ้าใครผ่านมา ถ้าเป็นที่รู้จักกันดี จะมีเสียงแตรเพื่อให้สัญญาณให้ปู่คุ้มครองครับ โค้งศาลปู่หลู